สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้ อยากมีงานทำที่บ้าน อยากมีรายได้จากบ้านของคุณเอง กับธุรกิจ Work From Home บริษัท โฟร์ไลท์ พร้อมจะให้โอกาสคุณ บริษัท โฟร์ไลท์ เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยแล้ว สิบห้า ปี จุดเด่นของบริษัท โฟร์ไลท์ คือเจ้าของสิทธิบัตรการผลิต Transfer Factor สารสกัดภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติ บริษัท โฟร์ไลท์ ทำการตลาด Network Marketing เปิดโอกาสให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการหารายได้จากผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์และมีสิทธิบัตรคุ้มครอง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เป็นกิจกรรมของบริษัท โฟร์ไลท์ ในการประชุมออนไลน์ในยุคที่ทุกคน Work from Home เรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาพบกับ คอร์ส training ดีๆ อย่างนี้อีกแล้วนะครับ ก็พบกันเป็นประจำช่วงค่ำนะครับ เวลาดีหลายหลายคนอาจจะผมเชื่อว่าทานข้าวเรียบร้อย แล้วก็มาฟัง เติมเติมอาหารไปเรียบร้อยก็มาเติมอาหารสมองกันใช่ไหมครับ โอเคก่อนจะ ไปพูดคุยกันถึงในเรื่องของ Life Reward Plan เนื่องจาก วันนี้เป็น Life Reward Plan ภาคต่อจากคราวที่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Builder Bonus นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมมีพูดใครจำได้บ้างนะผมนึกย้อนไปนะฮะวันนี้ทางทีมเขาแอสไซพี่บอยวันนี้มีคอร์ส training นะผมจะต้องนึกย้อนกลับไปว่า คราวที่แล้วเนี่ยผมพูดอะไรไว้บ้างนะครับผมถ้าใครจำไม่ผิดนะครับก็จะมีอยู่ สาม ดี ใช่ไหมที่ผมพูดถึงนะครับ D แรกก็คือ discipline ใช่ไหมครับคือความมีวินัยเนี่ยเนี่ยมันสำคัญไม่ว่าจะในเรื่องของธุรกิจเองก็ตามนะครับหรือว่าการใช้ในชีวิตประจำวันนะคุณเอาคุณเอาไป apply เนี่ยครับมันดีมันดีไปทั้งหมดในทุกๆทางนะครับยิ่งโดยเฉพาะธุรกิจ network เองก็ตามซึ่งต้องการ discipline นะครับ ค่อนข้าง มากเลยทีเดียวนะครับนั่นคือ D ที่หนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดสอง D สอง D สาม ดีกว่านะครับก็คือมันยังเหลืออีกสอง D ใช่ไหมก็คือเรื่องของ dedication นะครับ dedication นะก็คือเรื่องของความทุ่มเทใช่ไหมแล้วก็ในความทุ่มเทเนี่ยเราก็ต้องมี dream ใช่ไหมมีปลายทางคือ determination ก็คือเป้าหมายของเราเราคงจะไม่เดินดุ่มๆไปแล้วก็ไม่รู้ว่าปลายทางสุดท้ายเนี่ยเราไปไหนยังไงใช่ไหมครับแต่แน่นอนแหละการจะไปถึงเป้าหมายสุดท้ายได้เนี่ยมันต้องการ D ที่สองซึ่ง D ที่สองเนี่ยสำคัญมากคือ dedication นะครับหรือว่าความทุ่มเทนั่นเอง เอ่อตัวหัวแรกเลยพอพูดถึง D ที่สองเนี่ย dedication นะครับทำให้ผมปิ๊งแล้วก็นึกถึง นึกถึงเส้าหลินขึ้นมาทันทีเลยนะครับไม่ใช่เพราะว่าผมตัดวันนี้ <laughs> ผมเพิ่งตัดผมนะผมไม่ได้เพิ่งออกมาจากเส้าหลินใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับเส้าหลินแต่ว่าด้วยคำนี้นะครับเออมันทำให้นึกถึงนะพวกเราเคยดูพวกฝึกวิทยายุทธใช่ไหมครับแล้วก็เออเออเส้าหลินก็คือนักบวชนะครับหรือพระจีนเองนะครับในการที่เขาจะมีร่างกายบางทีเราเห็นโชว์ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นโชว์เฟกถูกไหมมันไม่ได้เป็นโชว์ หลอกนะครับแต่ว่ามันเป็นโชว์ที่เขานะครับฝึกฝน กว่าที่จะมีความแข็งแรงของร่างกายเนี่ย ได้มากขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะคุณเห็นไหมบางทีก็จะมีแบบผ่าอิฐใช่ไหมเตะอิฐให้แตกนะครับหรือแม้แต่การฝึกสมาธินะครับหรือหรือฝึกความแข็งแรงของร่างกายนะครับเพื่อรองรับแบบความรองรองรับอาวุธหรือของมีคมต่างๆทั้งหลายนะครับก็สุดแล้วแต่เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องการ การทุ่มเทนะครับแล้วก็มีการฝึกซ้อมที่ค่อนข้าง เรียกว่า อยู่ด้วยตลอดเลยมีความสม่ำเสมอไม่งั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะ มีความแข็งแรงของร่างกายได้เช่นนี้นะครับเช่นเดียวกันกับธุรกิจเองก็เหมือนกันครับธุรกิจเนี่ยต้องการความทุ่มเทครับอย่างที่ผมบอกไปนะเรื่องของ Network Marketing นะครับเราคราวที่แล้วนะครับ Discipline เราทำซ้ำๆนะครับแล้วก็เราทุ่มเทให้กับงานที่เราทำเชื่อได้ว่าปลายทางความสำเร็จนะครับ แสงสว่างปลายอุโมงค์เนี่ยย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทีนี้วันนี้เองผมก็มี inspiration นะมีแรงบันดาลใจฝากฝั่งจากทางยุโรปเองซึ่งผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับวันนี้ผมหยิบยกมาอยู่สี่ สี่ สี่ quote ด้วยกันนะครับหรือหรือข้อคิดดีๆนะครับเอาเป็น quote ทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับซ้ายมือด้านล่างนะครับเขาบอกว่าอะไรครับคือ dedication ใช่ไหมครับ dedication the quality คือคุณเราหมายถึงอะไรนะครับเรื่องของความทุ่มเทจริงๆแล้วก็คือ the quality of being dedicated นะครับ or commit to task นะครับ or purpose นะครับก็คือ ความตั้งใจของเรานะครับแล้วก็คำมั่นของเราที่มีต่องานหรือว่าวัตถุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนั่นเองพูดง่ายๆแบบนั้นนะครับส่วนทางซ้ายบนนะครับที่เขา มีพูดยาวๆอยู่นะครับบอกว่าอะไรครับ the speed of your success is limited only by your dedications and what you're willing to sacrifice นะครับแปลให้เป็นไทยง่ายๆนะครับก็คือว่าความสำเร็จของคุณนะครับมันจะช้าหรือมันจะเร็วเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับความทุ่มเทของคุณนะครับแล้วก็ความเสียสละของคุณน่ะที่คุณมีต่อสิ่งนั้นนะครับยิ่งคุณนะครับทุ่มเทมันมากแล้วก็มีความเสียสละนะฮะความเสียสละต่อสิ่งนั้นเองคือผมบอกอย่างนี้นะครับในใน real life หรือในชีวิตจริงนะฮะคุณเราก็เอ่อเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันถูกไหมเออเราก็มีช่วงเวลาของการทำงานแล้วก็มีช่วงเวลาของการพักผ่อนนะครับแต่ว่า เอ่อเอาจริงๆมันมีหลายหลายตรรกะหลาย vision นะแต่ว่าส่วนตัวผมผมคิดว่าการการที่เราจะสำเร็จได้ในในสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะเนาะอย่างเช่นก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเรื่องของการเป็นสุดยอดนักขายเนาะคุณนี่ต้องต้องทุ่มเทไปทุ่มเทไปกับมันใช่ไหมคุณจะต้องทุ่มเทไปกับงานที่เกี่ยวเนื่องกับ งานขายใช่ไหมซึ่งการที่คุณทุ่มเทไปกับการงานขายเนี่ยคุณก็จะต้อง ยอมเสียบางส่วนไปเนาะการจะสำเร็จบางอย่างเนี่ยมันย่อมที่จะต้องเสียบางสิ่งนะครับตัดบางสิ่งนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราเนี่ยมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับขอให้คุณตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับ ทุ่มเทไปกับมันมั่นใจได้เลยครับว่าโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยมีอยู่มากนะครับตรงกลางนะครับบอกว่าอะไรครับบอกว่า dreams นะครับ and dedications are a powerful combination นะครับก็ง่ายๆเลยครับเขาก็จะเลยบอกครับว่าตรงนี้นะครับเขาบอกว่าฝันนะครับและความทุ่มเทเนี่ยนะครับมันคือส่วนผสมที่ลงตัวและก็ทรงพลังคุณว่าจริงไหมผมว่าจริงนะส่วนตัวผมผมคิดว่าถ้าอย่างที่ผมบอกการทุ่มเทไปแล้วเออมัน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 เราเราเราทุ่มแรงกายไปถูกไหมแล้วแต่เราไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไรคือเราควรจะมี passion เราควรจะมีฝันใช่ไหมว่าเราอยากเราอยากอยากอยากเป็นอะไรเราอยากเป็นสุดยอดนักขายเราก็จะต้องทุ่มเทให้ไปถึงจุดตรงนั้นนะครับหรือ whatever นะครับ dreams that you have นะครับ คุณตั้งเป้า set goal แล้วก็ทุ่มเทไปนะครับทางซ้ายไปแล้วตรงกลางไปแล้วคราวนี้มาดูทางด้านขวาก็อันนี้ simple เลยเนาะซึ่งซึ่งเราเข้าใจดีแล้วก็มันก็ make sense ด้วยสมเหตุนะครับก็คือ you can expect to see change นะครับ if you never do anything differently นะครับแปลง่ายๆเลยนะครับก็คือคุณคุณอาจจะถามหาความคุณยังไม่สามารถที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้หรอกหากที่หากคุณยังทำสิ่งเดิมๆอยู่นะครับดังนั้นเองเนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้ result หรือผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมนะคือคุณก็จะต้องมองหาหรือ ลองนะครับสิ่งใหม่ๆเพื่อผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมนะครับทั้งหมดทั้งมวลผมว่าเป็น quote ที่มีคุณค่ามากและมัน inspire นะครับมันมา ช่วยให้การอบรมและก็คอร์สเนี้ยเป็นเป็น intro ที่ดีนะที่ผมคิดว่าที่เรากำลังจะไปพูดกันถึงเรื่องของ builder bonus ใช่ไหมนะฮะ ทีนี้เองอะ dedication ตะกี้เป็นภาพรวมนะเป็น big picture overall นะแต่ว่าผมเองผมก็ลองนึกดูแล้วผมก็ย่อยออกมาในส่วนที่ว่าคิดว่ามันมีความสัมพันธ์ต่อต่อ network marketing เนี่ยนะครับ เหล่านี้ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น key point ตัวขาวๆวิ่งขาวๆเนี่ยนะครับ ก็คือนะฮะอันนี้ผมบอกไว้ก็คือ key to success in network marketing นะครับ ก็คือ กุญแจสำคัญหรือว่าส่วนสำคัญของการสร้างความสำเร็จในในตลาดหรือว่าในวงการเครือข่ายนี้นะครับคือคุณจะต้อง dedicate ไปในสิ่งนี้นะครับ แรกเลยก็คือเรื่องของ being ambitious in every aspect of your business นะครับ ก็คือคุณจะต้องมีความกระตือรือร้นนะครับ ในไม่ว่าจะทุกมิติหรือในมิติต่างๆ ทั้งหลายของธุรกิจคุณเลยนะครับในที่หนึ่งนะครับเรื่องจริงครับ แล้วก็สองครับ คือคุณจะต้องทุ่มเทแล้วก็มี belief อะครับ มี belief นะครับทุกคนเนี่ย ในสิ่งในในการทำสิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ยคุณต้องมีความเชื่อและก็ศรัทธาถูกไหม โปรไลท์เองอ่ะคุณก็มีความเชื่อศรัทธาต่อบริษัท เราก็มีความเชื่อและก็ศรัทธาต่อหุ้นส่วนธุรกิจ คุณมีความเชื่อศรัทธาต่อ founder นะครับคุณมีความเชื่อศรัทธาต่อแผนการตลาด และก็คุณมี belief that success is possible นะครับก็คือเชื่อว่าความสำเร็จนั้นนะมันมีอยู่จริง มันเป็นไปได้นะครับ เราจึงลงมือทำนะฮะมีคนนะครับเขาสำเร็จนะครับเป็นตัวอย่างให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับนั่นคือเรื่องที่สองนะครับสามนะครับ being consistent นะครับ in implementing essential building a business building activities นะครับส่วนที่สามนี่มีส่วนสำคัญมากนะครับเออคือเขาพูดถึงเรื่องของความสม่ำเสมอนะในการในการสร้างธุรกิจนะครับหรือว่าในการทำงานต่างๆทั้งหลายของภาคสนามเนี่ยนะครับ ผมอยากเรียนว่าคือท่านเองเนี่ยผมมั่นใจแหละท่านท่านมีความสม่ำเสมอนะมีมีความสม่ำเสมอต่อธุรกิจคุณอาจจะมีการพูดคุยกับลูกค้านะครับทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ prospect หรือผู้สนใจใหม่ด้วยอย่างที่ก่อนหน้านี้ผมแนะนำไปนะคือเราเองเราก็อยากจะต้อง หาผู้สนใจใหม่เข้าธุรกิจอยู่ตลอดนะให้เราลองนึกถึงผู้สนใจใหม่เรื่อยแล้วก็ไม่ละความพยายามและยิ่งไปกว่านั้นที่สำคัญก็คือว่านอกจากคือคุณจะสม่ำเสมอต่อต่อการงานของคุณแล้วเนี่ยคุณจะต้องสม่ำเสมอหรือว่าหมั่นที่จะเติมกิจกรรมนะครับที่คุณคิดว่ามันมีส่วนสำคัญมีส่วนมีความจำเป็นนะครับ ไปยังธุรกิจในการสร้างธุรกิจของคุณนะคุณเห็นอะไรที่มันมีความใหม่แล้วมันมีความ ช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันเติบใหญ่มากขึ้นเนี่ยคุณจะต้องทดลองมัน คุณหมั่นที่จะใช้มัน apply เข้าไป ประยุกต์ใช้เข้าไปในกิจกรรมในธุรกิจของคุณ นั่นคือสิ่งที่สามครับสี่ครับ following up นะครับก็คือคุณต้องหมั่นครับแล้วก็คุณต้องทุ่มเทครับ บอกแล้วครับว่าการในธุรกิจนี้นะครับหรือว่าในธุรกิจต่างๆทั้งหลายมันไม่มี อะไรที่ได้มาอย่างง่ายๆนะครับถ้าอย่างได้ง่ายๆเนี่ยนะครับก็มันเป็นธุรกิจสีเทาไปแล้วนะครับผมคิดว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นเองนะครับในการพูดคุยไปแล้วเนี่ยนะแล้วยังยังยังไม่ตอบรับนะคุณเองก็จะต้องทุ่มเทในการ following up นะครับ on previous conversation นะครับก็คุณก็จะต้องทุ่มเทในการ ติดตามนะครับแล้วก็พูดคุยกับก่อนหน้านี้ที่คือคุณเคยสนทนาไว้กับผู้ผู้มุ่งหวังนะครับหรือแม้แต่ลูกค้าของคุณที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเองก็ตามอยู่ในช่วงของ critical critical point นะครับจุดสำคัญแล้วจะได้เสียกันแล้วนะครับจะซื้อของกันแล้วนะครับให้คุณนะครับหมั่น following up แบบน่ารักนะครับให้เขาจะไม่รู้สึกว่าอึดอัดเกินไปในการในการพูดคุยนะครับต่อมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ being genuine in your interactions with other นะครับก็คือเอ่อคุณนะครับเอ่อผมบอกนะครับว่าคืออยากจะให้คุณเนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวจริงนะครับเป็นของแท้นะครับไม่ไม่ไม่ต้องเป็นคนอื่นนะครับเป็นตัวของตัวของคุณเองในการปฏิสัมพันธ์หรือพูดคุยกับคนทั่วไปนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับเราเป็นยังไงนะครับเราเป็นสไตล์ยังไงเราเรามีความจริงใจอย่างไรเนี่ยเราแสดงออกเขาอย่างที่เราเป็นนะครับเขาจะรับเราได้ก็คืออย่างสิ่อย่างที่เราเป็นนะครับอันนี้มีส่วนสำคัญมากนะครับต่อเพราะว่าธุรกิจเองเนี่ยเราต้องการความจริงใจนะครับเป็นเป็นส่วนสำคัญต่อมาครับ maintaining the sense of humor to get you through the, the rough times นะครับอันนี้เอ่อเรียกได้ว่าถ้าถ้าใครผ่านในช่วงของ critical มานะในช่วงของโควิดซึ่งก็ take time มาเป็นระยะเวลากว่าสองปีในช่วงนี้ tough ไหมครับช่วงนี้เป็นช่วงความยากลำบากไหมใช่ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีอยู่ผมคิดว่าผมคิดว่ามันมันมันมีส่วนสำคัญในการเติมเต็มชีวิตและให้ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมัน go on ไปได้หรือว่ามันดำเนินต่อไปไปได้บางคนนะครับเจอสถานการณ์โควิดใช่ไหมแล้วหาทางออกไม่ได้เขาก็จะสิ้นหวังหมดหวังบางคนมีฆ่าตัวตายก็มีใช่ไหมแต่ว่าเราเองนะ อย่าคือเราเองจะต้องมี sense นะครับ sense of humor ก็คือว่ามีอารมณ์ติดตลกนะครับในในในภาษาที่อธิบายให้ง่ายก็คือว่าเราจะต้องมีอารมณ์ติดตลกนิดนึงเพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับ ก้าวข้ามผ่านช่วงอุปสรรคต่างๆทั้งหลายได้บางทีในช่วงโควิดเนี่ยนะครับเราอาจจะ turn นะครับเราเห็น เราเห็นปัจจัยเราเห็นปัจจัยแวดล้อมต่างๆทั้งหลายที่มันเป็น negative เนาะเป็นมุมเป็นมุมลบเราเองเราก็จะ turn มองให้เป็นบวกแล้วก็มองให้เป็น experience หรือมองให้เป็นประสบการณ์แล้วก็อาจจะสร้างสีสันพูดคุยกับคนรอบข้างครอบครัวให้ให้มีบรรยากาศที่เรารู้สึกว่าอิ่มเอมขึ้นมานะผมคิดว่าตรงนี้มันช่วยให้เรา go on ไปได้นะครับแล้วก็ก้าวข้ามผ่าน obstacle หรือว่าอุปสรรคไปได้แล้วก็สุดท้ายครับก็คือเรื่องของ teaching นะครับคือนอกจากที่เราเราเรียนแล้วเราเราเติบโตขึ้นเป็นเป็น upline นะครับเป็นเป็น leader เนี่ยเราก็จะต้องหมั่นที่จะ teaching other นะครับ how to become independent of you นะครับแน่นอนแหละครับเวลวันหนึ่งเนี่ยที่เราสอนเขาอะนะครับเเขาเองเขาทีมงานเนี่ยเขาก็จะต้องต้องเรียนรู้นะครับแล้วเขาก็จะต้องทำงานเป็นถูกไหมวันหนึ่งเขาก็จะต้องเก่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมีคุณเป็นที่พึ่งถูกไหมเหมือนกันกับนกถูกไหมเวลา นกเนี่ยเขามีลูกน้อยเนี่ยตอนแรกๆลูกน้อยเขาก็เขาก็หมั่นดูแลลูกน้อยใช่ไหมครับแต่พอลูกน้อยเนี่ยเติบใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็นกน้อยเนี่ยต่างๆทั้งหลายเนี่ยเขาก็บินเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งแม่ ซึ่งอันเนี้ยมีความสำคัญมากต่อต่อต่อ Network Marketing ที่จะขยายตัวออกไปนะครับอย่างจากคุณเนี่ยลงไปสู่นะครับทีมงานข้างล่างอีกมากมายเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเพราะว่าเรากำลังจะพูดมาถึงเรื่องของ duplication มันก็จะเป็นเรื่องของการ teaching ถูกไหมเรื่องของการ training ว่าจะ copy ความสำเร็จ แล้วก็ duplication เนี่ยโดยโดยปรัชญาโดยโดยตรรกะเนี่ยมันสร้างการเติบโตอยู่แล้วแหละเพราะมันคือเรื่องของการทำซ้ำ copy นะ เจพอลสเกตตี้เนี่ยได้พูดคุยได้ได้บอกไว้นะครับเจพอลสเกตตี้เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นชาวอเมริกันนะครับเขาบอกไว้ครับว่า I would rather have one percent of the effort of one hundred men working for me rather than one hundred percent of my own effort ก็แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าคือเขารู้สึกโอเค และรู้สึกว่าดีมากกว่าในการที่เขาจะมีนะครับอย่างน้อยที่สุดก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของความพยายามของทีมงานที่เขากำลังทำงานอยู่มากกว่าทั้งหมดทั้งมวลร้อยเปอร์เซ็นต์เขาทำตัวคนเดียวนะครับเพราะการที่เรา สร้างธุรกิจนะครับแล้วเราทำทั้งหมดด้วยตัวเราตัวเราเองเนี่ยนะครับ impossible ครับมันไม่สามารถเป็นไปได้นะครับแต่เรามีทีมงานใช่ไหมครับแต่ละคนนะครับในหน้าที่ต่างๆทั้งหลายเพื่อก่อร่างสร้างบ้านนะครับมันก็จริงๆมันก็เหมือนกับเสมือนเป็นการสร้างบ้านนะครับ ก่อร่างสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อเติบใหญ่ขึ้นเติบโตมากขึ้นถูกไหมครับ duplication เนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับเป็นกระบวนการของการสร้างแรงบันดาลใจนะ Duplication is really process of motivating, encouraging and influencing นะครับก็คือ duplication หรือการ copy เนี่ยจริงๆเป็นกระบวนการนะครับของการสร้างแรงกระตุ้นนะครับให้กำลังใจ แล้วก็มีอิทธิพลต่อทีมด้วยซึ่งทุกคนนะครับ everyone on your team to do a little bit each month นะครับก็คือเพื่อที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับในทีมของคุณนะครับในคอนเซปต์ของ copy เนี่ยนะครับทำสิ่งละเล็กละน้อยนะครับวันละนิดนะครับสัปดาห์ละหน่อยและเดือนละน้อย แต่ถ้าทำบ่อยๆขึ้นเนี่ยทีมก็โตมากขึ้นนะครับแล้วทำอะไรใช่ไหมคุณก็จะถามคุณบอยแล้วทำอะไรล่ะคุณบอยก็คืออย่างนี้ครับก็คือ place order นะครับแล้วก็ service the few customer นะครับก็ทำวันละเล็กละน้อยนะครับดูแลเรื่องของการสั่งซื้อของลูกค้า ดูแล ลูกค้านะครับนอกจากคุณมีทีมงานที่เป็นเป็นทีมอยู่แล้วนะครับเป็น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 นักธุรกิจนะคุณเองก็อาจจะมี customer หรือกลุ่มลูกค้าให้ดูแลเขานะครับสามครับ share business with the few prospect ก็หมั่นครับที่จะแบ่งปันธุรกิจนะใช่ไหมครับมันเข้ามาในรูปเหมือนก่อนที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าให้คุณหมั่นเนี่ย แบ่งปันธุรกิจนะครับกับผู้มุ่งหวังใหม่ๆอยู่บ่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปกดดันเขาครับเราก็เล่าสิ่งดีงามให้ให้เขาฟังครับให้มองเป็นเรื่องบวกเสมอครับให้มองเป็น give ครับ not to take นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับให้มันนะครับ run and grow their own business ครับก็คือทำการ run แล้วก็การสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจนั่นเองนะครับ duplication เนี่ยนะครับ การทำซ้ำเนี่ย มันก็จะสร้างการเติบโต อย่างที่ผมบอกแล้วก็วันนี้เองเนี่ยผมมีห้าทิปนะครับห้าทิป ที่จะมามาแบ่งปันให้กับพวกเราเนี่ยได้ได้ฟังกันใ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 นภาพที่ผมเห็นนะครับในประสบการณ์ที่ผมมีในในภาพของการทำซ้ำนะครับการ copy ความสำเร็จในในแวดวง network นะครับหนึ่งนะครับ ก็คือ most of people you sponsor will do nothing and quit ครับคือคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าอันนี้เป็น fact นะครับมันเกิดขึ้นอยู่อยู่นับมันเกิดขึ้นอยู่จริงนะมันเกิดขึ้นอยู่จริงในในโลกปัจจุบันนั่นคือว่าเอ่อเวลาคุณสปอนเซอร์คนใหม่ๆเข้ามาหรือว่าสปอนเซอร์ทีมเข้ามานะครับคุณสังเกตไหมครับคุณจะพบว่ามีจำนวนไม่น้อยนะครับซึ่งเอาตามจริงๆแล้วเนี่ยมีราวกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะอยู่ใน auto ship จะอยู่ใน royalty จะซื้อสม่ำเสมอกับคุณเนี่ยอยู่ราวประมาณเก้าสิบวันครับแต่พอหลังจากสามเดือนไปแล้วเนี่ยก็เริ่มแล้วติดต่อไม่ได้บ้างนะครับหรือว่าขาดการซื้อไปบ้างคุณพบไหม ที่ถ้าถ้าถ้าเกิดคุณพบอยู่นะครับจริงๆแล้วมันมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับในในแวดวงหรือในอุตสาหกรรม Network Marketing นี้นะครับทิปก็คือว่าให้คุณเนี่ยยังดูแลทุกคนนะครับ offer support to everyone ครับแต่ว่าให้คุณนะครับมองหา the winner นะครับ look for the winner นะครับแล้วก็ใช้เวลานะครับ spend the most your time นะครับ ten percent of your team your team who willing to grow business ครับแต่ให้คุณใช้เวลานะครับสักนิดหน่อยนะครับมากสักนิดกับคนที่เขาที่คุณมองเห็นครับว่าเขาตั้งใจหรือเต็มใจจะสร้างธุรกิจขึ้นนะครับตรงนี้ คุณนะครับ อยากจะให้คุณเนี่ยมองเห็นแล้วก็มองถึงกลุ่มคนนะครับเรียกว่าเป็นกลุ่มเพชรน้ำเอกกลุ่มนี้เลยทีเดียวนะครับสองครับ you need a standardized training system ครับทีนี้เองเนี่ยครับการจะ copy ความสำเร็จไปได้เนี่ยครับนอกจาก เราข้อหนึ่งไปแล้วนะครับที่ข้อหนึ่งไปแล้วข้อสองครับคุณเองคุณจะต้องมีงานประชุมนะครับคุณจะต้อง set a system นะครับ training ต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะงาน training นะครับหรืองานสร้างแรงบันดาลใจ motivation นะครับหรือ or even นะครับ recognition นะครับก็คือการเชิดชูเกียรติใช่ไหมครับ skill training whatever ทั้งหมดทั้งมวลนะครับในกิจกรรมต่างๆทั้งหลายก็เพื่ออะไรครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เพื่อให้คนเหล่านั้นนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ community นะครับเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนความน่ารักของเรา for life be a part of community แล้วก็การที่เขาเหล่านั้นนะครับเข้ามาใน training เข้ามาในประชุมเข้ามาในสิ่งต่างๆทั้งหลายหรือแม้แต่เชิดชูเกียรติเนี่ยนะครับเอ่อเวลาเขา achieve เนี่ยนะครับแล้วเรา recognize เขาเขารู้สึกอะไรครับเขารู้สึก feel appreciate ไหมครับรู้สึกรู้สึกดีดีไหมครับรู้สึกดีนะครับว่าเราเนี่ยรู้สึกชื่นชมในความสำเร็จของเขานะครับไปด้วยกันกับทีมนะครับ get support and grow as a person นะครับก็คือว่าเขาจะรู้สึกครับได้รับการสนับสนุนครับแล้วก็เติบโตเป็นเป็นคนเป็นทีมนะครับเป็น downline นะครับเป็นผู้นำที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับในท้ายที่สุดเองนะครับสามครับ even if the only five up to ten percent of your team นะครับ duplicate you can still build a huge network marketing business ครับคุณให้คุณแน่ใจนะบางทีบางคนอาจจะท้อนะครับบอกว่าเอ้ยคุณบอยเนี่ยเอ่อไปหน้างานจริงๆเนี่ยเนี่ยไม่แบบว่าไม่ได้รับการตอบรับได้ดีเท่าที่ควรเลยนะครับผมเองผมก็จะให้กำลังใจก็จะบอกเขานะครับว่าคุณรู้ไหมว่าคุณเชื่อในพลังของ duplication ไหมคุณเชื่อในพลังของการทำ copy ทำซ้ำไหมซึ่งถ้าคุณเชื่อนะ ขอแค่คุณไปเจอเพชรน้ำเอกนะไปเจอไปเจอเม็ดน้ำเอกซึ่งเป็นเพชรน้ำเอกนะเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคุณไม่ต้องเจอหลายคนมากนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสามารถที่ generate สามารถที่จะก่อให้เกิด ธุรกิจเนี่ย network นะครับที่เติบใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะในตลอดระยะเวลากว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมามันเป็นเช่นนั้นจริงถามว่าทำไมนะให้คุณลองดูภาพแผนภาพที่ผมบอกคุณสิครับจากสองเนี่ยคุณคิดว่าเวลา duplicate เป็นยังไงนะครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก big ไหม big นะครับไม่ใช่แค่สองถ้าเกิดคุณสามารถที่จะหาคนที่คุณไว้ใจได้แล้วก็เขาสร้างธุรกิจถึงสามใช่ไหมสามคูณสามเป็นเก้า เก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณสาม แปดสิบเอ็ด เยอะไหมว้าวว้าวว้าวในความคิดของผมนี่คือ duplication เนี่ยเป็น concept ที่ผมอยากให้คุณเนี่ย ท่องไว้อยู่ในตลอดเลยนะครับหลังจากคอร์สนี้คุณจำอะไรไม่ได้เลยนะคุณฟังไปปุ๊บเนี่ยคุณให้คุณจำว่าโอ้นี่คุณบอยพูดถึง duplication นะพูดถึงเรื่องของการทำซ้ำนะฮะแล้วก็หานะครับหาเพชรน้ำเอกนะครับแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปั้นเขาครับทีมงานคุณจะต้องเติบโตขึ้นสี่ครับโปรโมทอีเวนต์นะครับโปรโมททำไมอีเวนต์จึงมีความสำคัญครับจะไม่ใช่แค่ของทางทางทางหุ้นส่วนธุรกิจเองก็ตามนะครับหรือแม้แต่ของทางบริษัทก็เพราะอะไรครับเราพบว่าครับหลายต่อหลายนะหลายครั้งด้วยกันนะครับซึ่ง prospect ที่ยังไม่สามารถจะปิดการขายได้ก็คืออยู่ในช่วงของ critical point จะได้เสียกันแล้วนะครับทันทีที่คุณชวนเขาเนี่ยมางานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานจัดใหญ่ต่างๆทั้งหลายซึ่งบริษัทมีความพร้อมนะครับ บริษัทจัดขึ้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับกิจกรรมบนเวทีนะครับหรือเดี๋ยวนะครับอ่าโอเคตอนนี้อาจจะเป็นออนไลน์นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็ค่อยปรับตัวเป็นออฟไลน์เนี่ย finally นะครับเมื่อโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันช่วย inspire ครับมันช่วยเมื่อเขาได้ได้มาอยู่ในบรรยากาศของของของการการความสนุกนะครับของครอบครัว โฟร์ Life ถ้าอย่างในออนไลน์แบบนี้ผมจะกอดคุณก็มันก็ส่งไปไม่ถึงใช่ไหมผมอยากจะสร้างแรงบันดาลใจผมก็จะทำได้ค่อนข้างจำกัดแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับหากได้มาร่วมเจอกันแล้วก็ได้มาจัดอีเวนต์นะคุณเชื่อไหม rate of success rate of success นะครับ หรือ success rate เองก็ตามเนี่ยนะครับการที่คุณ bring prospect เข้ามาเนี่ยครับคุณจะพูดคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นและคุณก็จะสามารถที่จะ close หรือว่าได้เขามาเป็นครอบครัวสมาชิกใหม่ของ โฟร์ Life ได้ง่ายขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะแนะนำครับว่าไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆต่างๆทั้งหลายนะครับจะออฟไลน์จะออนไลน์จะคอร์ส training แบบนี้เองก็ตามซึ่งเป็นคอร์สดีๆแบบนี้ที่เรา เล่ากันอยู่นะครับเป็นประจำในช่วงเวลาค่ำๆนะครับก็ พาเข้ามาได้ครับแล้วก็ได้มาพูดคุยได้มาพบกับเราหากมีคำถามก็ได้พูดคุยแล้วก็ตอบคำถามกันแล้วก็ท้ายที่สุดครับผมอยากจะฝากไว้ก่อนที่เดี๋ยวผมจะส่งต่อไปกับคุณนนทวัฒน์หรือคุณสัญชัยนะครับก็คือ give your people realistic expectation นะครับให้คุณลึกๆเสมอนะครับ make sure that they know this is not um, it's not a get rich quick type of industry นะครับในธุรกิจนี้มันไม่ใช่เป็นธุรกิจแบบได้เงินเร็วนะครับถ้าถ้าถ้าเรานะครับเวลาเราพูดคุยกับ ผู้สนใจใหม่หรือ prospect หรือทีมงานเราเองก็ตามเนี่ยเราจะสอนเขา based on อยู่บนพื้นฐานความจริงครับมันไม่มีอะไรได้มาโดโดยง่ายนะครับถ้าจะได้โดยง่ายหรือว่าได้ทีแล้วก็ได้เงินเยอะๆมันจะต้องเป็นธุรกิจที่ไม่ดีนะครับเป็นธุรกิจสีเทาอย่างแน่นอนนะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นธุรกิจเป็นอะไรที่ต้องไปเน้นโชคลาภเอาแล้วนะครับซึ่งเรามันคาดหวังไม่ได้ไงมันขึ้นอยู่กับดวงใช่ไหมแต่ว่า business เนี่ยมันคือการที่คุณลงมือทำฉะนั้นเอง teach them ครับ that the result will not come until do work นะครับ tell them what to expect and they won't be disappointed นะครับก็คือสอนครับแนะนำเขานะครับว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะถ้าถ้าไม่ได้ทำลงมือทำนะแล้วก็ ให้นะคาดหวังนะครับเท่าที่นะครับในจุดที่มันเป็นไปได้จริงนะครับเขาจะได้ไม่ผิดหวังครับตรงนี้มีความสำคัญมากต่อธุรกิจครับแล้วก็นั่นเป็นทั้งหมดในเรื่องของ duplication แล้วก็เป็นเรื่องของเดี๋ยวคุณจะต้องไปฟังนะว่าเดี๋ยวคุณจะต้อง teaching team ยังไงใช่ไหมในการ grow ในการ copy ในการสร้างนะอะไรยังไง วันนี้ในส่วนของ part ของผมก็ ผมทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกัน
ครับนั่นคือสาระดีๆ จากการประชุมออนไลน์ของบริษัท โฟร์ ไล้ฟ์ และถ้าหากสมาชิกท่านไหนไม่ได้เข้าประชุม คุณก็สามารถที่จะติดตามและก็ชมย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่องคำผางพวงทับทิมนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ